สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในช่องของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเราก็จะมีความลับมาบอกนะคะทุกๆคน นี่เดี๋ยวเรากดไปตรงนี้เลยนะคะเนี่ยกดเสื้อผ้าเลยกดเลย จากนั้นนะคะไปที่ตัวผู้ชายนะคะ แล้วก็เลือกชุดนี้นะคะชุดนี้เลย นี่ชุดนี้ R A N G E R นะคะ อ่าแล้วเราก็จะเปลี่ยนสีอ่าเป็นสีแดงก็ได้อ่ะนี่อย่างนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ไปกันเลยค่ะ กดเลยกดเลยกดเลยเออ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 อ่าโฆษณา
นี่แก ช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหนฉันเทียบมาให้แล้วว่าถูกชัวร์คือมีแจกโค้ดลดเพิ่ม
ว้าวว้าวว้าวโฆษณา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมีส่งฟรีด้วยนะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
นะคะความลับมันคือความลับความลับที่สุดในโลกใบนี้ แล้วก็กดไปที่ตัวผู้บ่าวนะคะผู้ชายนะคะ อ่ากดเข้าไป
สำหรับวันนี้ก็มาดูกันเลยนะครับ
อ่าผู้ชายก็จะตัวประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็กดไปที่ขีดสามขีดแล้วก็วาร์ป
ที่ประมาณนี้
ไปที่สถานีเลยค่ะ
อืมเรียกใจเลยครับ
สถานที่นี้เลยปึ๊บ นี่นะคะแล้วก็
ทีนี้ก็มาดูกันเลยนะ
ไปโน่นค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราปิดหรือเปล่า อ่ะไม่ปิด ออนคือไม่ได้ปิดศัตรูใดๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะจะนี่ไปเลยนะคะ ปั๊บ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  และอีกอย่างคือสถานที่ตรงนั้นก็คือมีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด นี่นะคะคือไม่ทำอะไรเราเลยค่ะ นี่
โรบิก โรบิกก็จะไว้เอาไว้ใน
คือแบบว่า ว้าว เราอยู่ใกล้เขาปุ๊บคือแบบว่า นี่เลยแค่ตายแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ได้มีการ
โอเคนะคะ
นะครับ
นี่นะคะก็คือความลับนะคะคือเรา
คุณก็บอกว่ามันการใจเกมนี้ครับ
อยู่ใกล้เขามากเกินไปนะคะ เราก็จะตาย
ก็ว่า
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างๆเขา เขาก็
เออ เลยจะบอกว่า
จะไม่ทำอะไรเราเลยนะคะ นี่แหละค่ะ
มันมันมัน แบบมัน
เดี๋ยวเรากดอันนี้
มา
โอเค
เขาบอกว่าให้เราบอกว่าให้มัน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 
นะคะ
มันมากคนก็บอกว่าให้เราไปเล่นเกมไหม
นี่เลย เดี๋ยวไปทำบุญแป๊บหนึ่ง ปั๊บ ปั๊บ
มัน
ปั๊บ
เลยนะครับ
นี่นะคะ
เก็บมันมันมัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันมัน
นะคะ
เขาก็บอกตรงนี้เก็บไก่ของทาง
ยังไงก็ เดี๋ยวไปพูดตรงนู้นดีกว่า
แต่ก็อย่าไปพูดตรงตรงที่ N E E นะครับ
โอเคนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เพราะว่าเขาบอกว่า ความมัน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย